สวัสดีครับ ผมหมอต่อจาก channel 10 นาทีกับหมอต่อนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโรคภูมิแพ้ โรคที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกัน โดยเนื้อหาภายในคลิปนะครับ ผมจะพูดถึงอาการสาเหตุ และการรักษาโรคภูมิแพ้ครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้เอาไปรักษาตัวเองได้ โดยบางคนนะครับอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาด้วยซ้ำก็สามารถหายได้ด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆหลายคนหรืออาจจะทุกคนเลยนะครับ อาจจะเคยเป็นภูมิแพ้มาก่อนหน้านี้แล้ว อาการที่เพื่อนๆเจอก็จะเป็นสไตล์พวกน้ำมูกไหล คัดจมูก น้ำตาไหล คันในช่องคอ คันตา บางคนอาจจะมีเสียงเปลี่ยนหรือแม้กระทั่งหูอื้อก็เป็นไปได้ครับ แต่ว่าในเด็กนะครับ หากเราไม่รักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เด็กไม่สามารถหายใจทางจมูกได้เพราะว่าน้ำมูกตันรู จะทำให้เขาเนี่ยต้องอ้าปากเพื่อหายใจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างใบหน้าเด็ก อาการแรกครับ เรียกว่า long face syndrome เกิดจากการที่เด็กเนี่ยอ้าปากตลอดเวลาทำให้กะโหลกของเราเนี่ยมันยืดขยายมากขึ้น อันที่2ครับ การยิ้มแบบมีเหงือกมากผิดปกติ หรือว่า gummy smile อันที่3ครับ จะมีรอยตรงบริเวณจมูก เกิดจากการที่เด็กไปเกาจมูกเรื้อรังจนทำให้เกิดรอยดังกล่าวขึ้นมา อันที่4ครับ ภาวะใต้ตาดำ ซึ่งลักษณะเหล่านี้นะครับ ก็บ่งบอกว่าเด็กเนี่ยอาจจะประสบปัญหาเรื่องของภูมิแพ้มาอย่างยาวนานและเรื้อรัง และไม่ได้รับการแก้ไข หากไม่อยากจะให้บุตรหลานของเรามีภาวะดังกล่าวนะครับ ต้องรีบรักษานะครับ สาเหตุการเกิดภูมิแพ้นะครับ อยากให้เพื่อนๆรู้จักคำว่า mast cell ก่อน mast cell เนี่ยคือเซลล์เล็กๆในร่างกายของเรา ที่มีลักษณะคล้ายเม็ดเลือดขาว โดยข้างในของมันนะครับจะบรรจุสารที่ชื่อว่าฮิสตามีนอยู่ เวลามีสิ่งกระตุ้นภูมิแพ้มาเจอในร่างกายเรานะครับ mast cell เนี่ยจะหลั่งฮิสตามีนออกมาสู่ร่างกาย ซึ่งเจ้าฮิสตามีนเนี่ยจะก่อให้เกิดอาการบวม คัน และผลิตน้ำขึ้นมาในร่างกายมากแบบผิดปกติ ก็จะทำให้มีอาการคันจมูก น้ำมูกไหล น้ำตาไหลนั่นเองครับ แต่ไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะครับ มันเป็นกระบวนการป้องกันร่างกายของมนุษย์ เพื่ออยากจะให้เราเนี่ยออกไปจากบริเวณนั้น หรือเอาสิ่งกระตุ้นภูมิแพ้เนี่ยออกไปจากร่างกายของเรา เพื่อป้องกันร่างกายของเราจากอันตรายนั่นเอง แต่หากอาการเหล่านี้มีมากเกินไปเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องรักษานะครับ โดยอาการของโรคภูมิแพ้นะครับ จะแบ่งเป็นแบบรุนแรงมากกับรุนแรงน้อย ในคนที่รุนแรงน้อยนะครับ ก็จะมีอาการแค่คัดจมูกน้ำมูกไหล ไม่ได้รำคาญอะไรมาก สามารถนอนได้ปกติ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ แต่ในคนที่มีอาการรุนแรงมากนะครับ บางคนเนี่ยนอนไม่ได้เลย เพราะว่ารูจมูกมันตันมาก โดยผมเนี่ยได้ไปรวบรวมวิธีการรักษามา เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไปรักษาด้วยตัวเอง สามารถไปหาซื้อยาใช้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเสี่ยงโควิด หรือว่าไปต่อคิวนานๆเพื่อพบแพทย์นะครับ อันดับแรกครับ การปรับปรุงพฤติกรรม การปรับปรุงพฤติกรรมเนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆสำหรับคนที่อาการไม่ได้รุนแรง เราอาจจะลองปรับปรุงพฤติกรรมดูก่อน ถ้าไม่ได้ผลค่อยไปใช้ยาในลำดับถัดไป ปรับปรุงพฤติกรรมอันดับที่1ครับ เพื่อนๆเนี่ยต้องหาสาเหตุหรือสารกระตุ้นที่ทำให้เราเกิดอาการมีภูมิแพ้ขึ้นมา ซึ่งแต่ละคนเนี่ยสาเหตุหรืออาการกระตุ้นเนี่ยจะไม่เหมือนกัน บางคนแพ้อากาศเย็น บางคนแพ้ควันธูปบางคนแพ้ควันบุหรี่ ถ้าเรารู้สาเหตุแล้วนะครับ ให้เราหลีกเลี่ยงสาเหตุนั้น เราจะได้ไม่มีอาการเป็นภูมิแพ้อีกนั่นเองครับ 2ครับทำความสะอาดห้องนอนบ่อยๆ ก็ต้องกวาดก็ต้องถูทุกสัปดาห์ ในคนที่เข้าข่ายที่จะเป็นภูมิแพ้นะครับ เพราะว่าอาการภูมิแพ้เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการที่มีไรฝุ่นหรือว่าฝุ่นในห้องเรา หากเรากำจัดพวกไรฝุ่นหรือฝุ่นไปได้ อาการเหล่านี้ก็จะทุเลาลง 3ครับทำความสะอาดแอร์บ่อยๆ แอร์เนี่ยมันก็จะมีหลายชิ้นส่วนของมันนะครับ ในส่วนที่เป็นฟิลเตอร์เนี่ยก็ควรที่จะต้องเอามาล้างเดือนละครั้งเป็นอย่างน้อย ส่วนการล้างแอร์นะครับก็ควรที่จะต้องจ้างช่างมาเพื่อล้างแอร์ทุกๆ 6 เดือน เพื่อให้อากาศในห้องนอนของเราเนี่ยบริสุทธิ์ 4 ครับ ใช้ผ้าห่มหรือผ้าคลุมเตียงปลอกหมอน ชนิดแบบป้องกันไรฝุ่น ซึ่งผ้าพวกนี้นะครับมันจะออกมาแบบพิเศษ รูมันจะเล็กมากๆ ฝุ่นมันไม่สามารถที่จะไปเกาะได้นั่นเอง 5 ครับ ในคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ ไม่ควรเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวนก แม้ว่าขนมันจะไม่ได้ร่วงนะครับ แต่สิ่งปฏิกูลที่มันขับถ่ายออกมาเนี่ยบางทีเป็นสารกระตุ้นทำให้เราเกิดอาการแพ้ได้ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะเลี้ยงมาก ก็อาจที่จะป้องกันโดยการห้ามให้สัตว์เลี้ยงเข้าห้องนอนของเรานั่นเอง 6 ครับกำจัดแมลงสาบ เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อน แล้วก็แมลงสาบเนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งเจ้าแมลงสาบนะครับ มันจะปล่อยสารต่างๆออกมาตามทางเดินของมันตลอดเวลา ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ มนุษย์จะแพ้กับเจ้าสิ่งปฏิกูลจากเจ้าตัวแมงสาบนี้ เราก็อาจจะป้องกันแมลงสาบก็ด้วยการทำความสะอาดห้องไม่ให้มันรก ไม่ให้มีเศษอาหารอยู่ในห้อง หรือถ้าเกิดห้องสะอาดแล้วมันยังเยอะอยู่อาจจะต้องวางยาฆ่าแมลงสาบนั่นเอง ต่อมานะครับจะเป็นการพูดถึง part การรักษาด้วยยา ซึ่งยาที่ผมพูดเนี่ยเป็นยาที่ปลอดภัยมาก เพื่อนๆสามารถไปซื้อหาได้ด้วยตัวเองที่ร้านยาทั่วไปเลยนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆใช้ยาควบคู่กับการปรับปรุงพฤติกรรมไปด้วย หากรักษาด้วยตัวเองแล้ว 4 สัปดาห์หรือ 1 เดือนนะครับ แล้วอาการไม่ดีขึ้น แนะนำว่าควรไปพบแพทย์นะครับ ยาแบบที่ 1 ครับ ยากลุ่มยาแก้แพ้ หรือว่ายาที่ชื่อว่าแอนตี้ฮิสตามีน อย่างที่เกริ่นไปครับฮิสตามีนเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ เราก็กินยาที่ไปต้านฤทธิ์ฮิสตามีนซะ มันก็จะไม่มีอาการแพ้นั่นเองครับ โดยตัวยาแอนตี้ฮิสตามีนนะครับ มีหลายชื่อยามาก แต่ผมจะยกชื่อยาที่เพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไป ก็คือ CPM หรือคลอเฟนิรามีน ลอราตาดีน และก็เซทิริซีน โดยยาแต่ละตัวนะครับ วิธีการรับประทานเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อันนี้เพื่อนๆก็ต้องถามเภสัชกรนะครับ แต่รับรองได้ว่าค่อนข้างปลอดภัยมาก เหมาะสำหรับผู้ที่ปรับปรุงพฤติกรรมแล้วทำความสะอาดห้องแล้วแล้วยังมีอาการอยู่ไม่ได้มากนัก อาจจะกินยาควบคู่กันไปได้ ยากลุ่มที่2ครับ ยาสเตียรอยด์พ่นจมูก เพื่อนๆอาจสงสัยว่าสเตียรอยด์เนี่ยได้ยินมามันไม่ดีไม่ใช่เหรอ มันอันตรายไม่ใช่เหรอ คำตอบคืออันตรายครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้อย่างถูกวิธีเนี่ย มันเป็นยาที่ดีมากๆตัวหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเรื่องภูมิแพ้อากาศของเรา มันจะไปยับยั้งไม่ให้แมสเซลล์นะครับ หลั่งฮิสตามีนออกมาได้ ทำให้อาการแพ้ของเราเนี่ยดีขึ้น โดยยาสเตียรอยด์พ่นจมูกนะครับ มันไม่ได้ออกฤทธิ์เร็ว กว่าเพื่อนๆจะเห็นผลนะครับ ต้องใช้เวลาผ่านไปแล้วประมาณ 2-4 สัปดาห์นั่นเอง ไม่ได้ออกฤทธิ์เร็วเหมือนยารับประทานแอนติฮิสตามีน ยาในกลุ่มนี้นะครับก็มีหลายตัว เช่น ยาที่ชื่อว่าบูดีโซไนด์ ฟูติคาโซน และโมเมตาโซน ยาสเตียรอยด์พ่นจมูกเนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการค่อนข้างรุนแรงแล้ว โดยที่รับประทานยาแก้แพ้แล้วอาการเนี่ยไม่ดีขึ้น อาจจะต้องใช้สเตียรอยด์พ่นจมูกช่วยยับยั้งอาการครับ ที่จริงอ่ะยังมียาอีกหลายตัวมาก แต่สำหรับผมนะครับ แนะนำว่าใช้ยาเพียง2ตัวนี้ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับเพื่อนๆแล้ว ถ้าเกิดใช้2ตัวนี้แล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือใช้ไปครบ1เดือนแล้วอาการยังไม่หายเนี่ย ผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะต้องไปโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าอาการภูมิแพ้เรื้อรังเนี่ย มันอาจจะเป็นโรคอย่างอื่นได้ เช่นริดสีดวงจมูก เช่นโรคไซนัสอักเสบเป็นต้น สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ